ไม่ตรงปกที่สุดก็โรงงานเรานี่แหละครับ ตอนถ่ายอยู่ในโรงงานก็ว่าเงาแล้วนะครับ ลูกค้ามารับถ่ายอยู่กลางแจ้ง ยิ่งเงาเข้าไปใหญ่อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เรื่องล้อโครเมียมรับรองเราของแท้ของจริง งานของเราไม่ได้เรียกว่าชุบโครเมียมนะครับ ของเราคือการเข้าตู้ vacuum ที่เป็นโครเมียมไม่ได้มีการใช้น้ำแต่อย่างใดทั้งสิ้น มีหลายคนถามนะครับว่าขึ้นขี้เกลือเป็นขาวๆไหม ของเราไม่มีทางเป็นขี้เกลือแบบขาวๆได้โดยเด็ดขาดครับ เพราะว่าเราใช้คนละระบบ การชุบโครเมียมด้วยไฟฟ้า หรือ electroplating จะใช้โลหะโครเมียมจริงๆเคลือบบนผิวล้อ โครเมียมแม้จะดูสวยงาม แต่ในความเป็นจริงแล้วจะไวต่ออากาศ ความชื้น ความเค็ม หรือแม้กระทั่งฝนตก เมื่อโดนความชื้นหรือแร่ธาตุในอากาศ มันจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกลายเป็นขี้เกลือหรือสนิมขาวบนโลหะทันที และอีกอย่างหนึ่งที่การชุบน้ำกลายเป็นสนิมได้ก็คือเขาไม่ได้มีการเคลือบอะไรทั้งสิ้น เพราะในอุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก เขาใช้วิธี vacuum กันทั้งสิ้น ระบบชุบน้ำตอนนี้แทบไม่มีแล้วครับ